สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง เราจะมาเล่น Pick a Card Pick a Deck กันเนอะ เราจะมีไพ่2กองให้เลือกในหัวข้อที่ว่าเดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคุณที่เข้ามาเลือกกองไพ่นะคะ ให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนอะ ระหว่างกองที่1สีขาวใบใหญ่นี้เนอะกับกองที่2ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วเลือกกองไพ่นะคะจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ตั้งใจเลือกได้เลยค่ะ นับ1ถึง5เนอะโอเค เลือกกันได้แล้วเนอะ เราจะดูกองไพ่กองที่1ก่อนนะคะ กองที่1กองนี้ มาดูกันว่าจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาเลือกกองไพ่กองแรกกองที่1นี้นะคะสำหรับที่1นี้ ก่อนอื่นเราจะมาดู <coughs> ตัวตนของคนที่เข้ามาดูกองไพ่สำรับนี้กันก่อน ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้น ใบมันใหญ่ <laughs> ใบมันใหญ่ค่อนข้างสลับยากขอโทษนะคะ เอาใหม่นะ ตั้งใจนะ ตอนนี้คนที่เข้ามาดูการอ่านไพ่เล่น Pick a Card กับเราในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ใบที่1ว้าว Nine of Swords ตัวตนของคุณตอนนี้เหมือนกำลังบุกตะลุยไปข้างหน้า ตอนนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์ที่วู่วาม อารมณ์ร้อน ไม่ค่อยฟังใคร แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรผาดโผน ผาดโผนโจนทะยานเลยดิเขายืนอยู่บนขนนกเนาะ นอกจากจะอยู่ที่สูงแล้วยังจะหวาดเสียวด้วย เพราะมันเป็นแบบขนนกอะ่ะ มันเป็นอะไรที่ ดูสิ แล้วมันก็มีเหมือนเป็นเมฆฝนแบบอึมครึมอะไรประมาณนั้นเนาะ ต้องระวังในเรื่องภาวะเรื่องอารมณ์เนาะ อารมณ์ร้อน อารมณ์วู่วามเนี่ยต้องระวัง แต่เขาเป็นคนที่ชอบการใช้กำลังเหรอ ชอบการผจญภัยชอบการผจญภัย ดูจากลักษณะของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างบนด้วยความหวาดเสียวนั่นเลยเนาะ Nine of Cups ในช่วงนี้อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มีกินมีใช้ มีความอุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะ เป็นคนที่ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม ลักษณะของไพ่ Nine of Cups นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ เลือกเยอะจนกลายเป็นที่แบบค่อนข้างจะเจ้าชู้เลยประมาณนั้นเนาะ ลักษณะของ Nine of Cups นะคะ ว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการกิน การเป็นอยู่ การท่องเที่ยว การ กินหรูอยู่สบายอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูกันต่อ ว้าว ในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้ <coughs> มันเป็นลักษณะ Two of Pentacles มันเป็นลักษณะของการหมุนเงิน การที่ มีเงินเข้ามานะ แต่ว่ามันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปเนี่ย มันเป็นลักษณะของคนที่กำลังหมุนเงิน หรือว่าเราในช่วงนี้อาจจะกินเที่ยวเยอะไปเนี่ย เงินมันก็เลยเหมือนตึงๆมือ มีให้เข้ามาใช้ แต่มีเรื่องให้ต้องได้จ่ายประมาณนั้นนะคะ มาดูกันต่อ Ace of Wands Ace of Wands มันจะเป็น ลักษณะของการที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ มีสิ่ง ดีๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของ แรงบันดาลใจ ในเรื่องของการที่มีความคิดสร้างสรรค์น่ะ เพราะดูจาก เห็นไหม เนี่ย มันเป็นเหมือนหนึ่งไม้เท้าของอันเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกุหลาบ มันเหมือนการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ พัฒนาตนเองเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า มันเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟด้วยนะคะ ไพ่ไม้มันจะเป็นธาตุไฟเนอะ เมษสิงห์ธนู หรือเป็นพลังงานของการ เขาเรียกว่าอะไร อย่างรู้ การเริ่มต้น ไปในทางที่ดีอ่ะ มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะ Eight of Wands เนี่ย มันจะเป็น เขาเรียกว่า อาจจะ เริ่มต้นการลงทุนที่จะทำงานใหม่ หรือมีโปรเจกต์ได้รับงานอะไรใหม่ๆก็ได้เนาะ อีกในหนึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับงาน คือไปรับงานโปรเจกต์ใหม่ๆนั่นแหละ ใครทำงานบริษัทอาจจะช่วงนี้อาจจะได้รับงาน ใหม่ๆเข้ามาเป็นงานแบบ ที่จะทำให้เราได้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงานและต่อยอด ให้เกิดความสำเร็จ เกิดการเติบโต เกิดหนทางและเกิดทางเลือกใหม่ๆในการทำงานเนาะ เนี่ยมันเป็นเหมือนความรับผิดชอบใหม่ที่เรากำลังจะได้รับ เหมือนช่วงนี้เราเองก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดริเริ่มที่จะทำงานอะไรใหม่ๆด้วย ใครที่ทำงานราชการอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ถ้าได้รับใบนี้นะคะ คนที่ เขาเรียกว่าอะไร คนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก คนทำงานมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานนะลักษณะของ Eight of Wands นะคะ มาดูกันต่ออีกใบหนึ่งลักษณะตัวตนของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง Four of Swords Four of Swords สี่ดาบมันเป็นอะไรที่ อยากให้เราได้ หยุดพัก เหมือนเราช่วงนี้อาจจะ ท่องเที่ยวกินดื่มเยอะหรือเปล่า โลดโผนโจนทะยานเยอะแหละ มันทำให้เราแบบไม่ค่อยได้หลับ ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะเพราะอยากให้เราได้นอนหลับได้พักผ่อนได้แบบ พักผ่อนบ้างอะ หรือเราอาจจะ กำลังไปรับโปรเจกต์ใหม่ คือได้กำลังคิดอะไรใหม่ๆเนี่ย มันเหมือนแบบเรากำลังใช้ อยากให้เราอะใช้ความนิ่ง ความสงบในการ คิด เพราะบางทีถ้าเราเหนื่อยแล้วมันจะคิดไม่ออกเนาะเขาอยากให้เราได้พักผ่อน พอพักผ่อนแล้วเนี่ยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรมันอาจจะปิ๊งแวบขึ้นมาในตอนที่เรานอนหลับพักผ่อนอยู่ก็ได้เนาะ ทีนี้เราจะมาดู ช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เข้ามาเลือกกองไพ่กองที่1บ้างนะคะ การงานการเงินและความรักนะ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆใดๆจะเกิดขึ้น กับคุณบ้าง มาดูใบแรก ว้าว The Hermit The Hermit เขาเป็นอะไรที่ นิ่งเงียบ The Hermit เป็นเหมือน คนที่กำลัง อยู่ในลักษณะของการ ปล่อยวางอะ นิ่งเงียบอะ อยู่ เป็นลักษณะของ คนที่เป็น นักปราชญ์ก็ได้นะ คนที่มีความรู้ มีการศึกษาดี The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบสันโดษ ดูดิ ชอบสันโดษไหม ขึ้นไปอยู่บนที่สูงอยู่คนเดียวเลย ชอบสันโดษ แล้วเขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูง เนี่ย โอ้สูงแน่นอน <laughs> ชอบสันโดษ มีโลกส่วนตัวสูง ดูขึ้นไปยืนซะสูงเลย เป็นลักษณะของธาตุดินก็ได้นะคะ มังกรกันพฤษภเนี่ย <coughs> เป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะ เบื่อหน่าย อยากอยู่ อยากหนีความวุ่นวาย อยากอยู่อย่างสงบสงบอะ อยากอยู่คนเดียว อยากใช้ความคิดอะไรอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ <coughs> คือเป็นคนที่ชอบเก็บตัวด้วยนะ เก็บตัวไม่ชอบความวุ่นวาย นะ ไพ่ใบนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ชอบ มีความรู้นะ มีความรู้ มีความสามารถ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบ อยากเก็บตัว อยากอยู่เงียบๆ อยากปลีกวิเวก อะไรประมาณนั้นเนาะมาดูกันต่อนะคะจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคุณคนที่เลือกไพ่กองที่1กันบ้าง เอา เป็น High Priestess แหละ High Priestess ก็เหมือนลักษณะของอะไรที่ มีลับลมคมใน เป็นคนที่มีสองบุคลิกในด้านเดียวในคนเดียวนะมีด้านหยินและหยางมีทั้งมืดและสว่างอยู่ในด้านเดียวช่วงนี้เหมือนกำลัง คิดเยอะมีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้วิตกแต่ว่าเขาเป็นคนที่คิดเนี่ยเขาอาจจะคิดเรื่องงานก็ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ <coughs> ทำอะไรแล้วทำในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความละเอียดรอบคอบได้ดีไม่ว่าจะเป็นพวก นัก บัญชีนักตรวจสอบ จิตแพทย์อย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ทำงานประเภทนั้นได้ดีนะ <coughs> เป็นลักษณะของ The High Priestess นะเป็นลักษณะของ นักบวชหญิงไพ่หมายเลข2ก็ได้เนาะ เขาจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะเป็นคนที่มีลักษณะ มีอารมณ์อ่อนไหว เนี่ยเหมือนช่วงนี้มีเรื่องให้เก็บตัวหรืออีกในหนึ่งให้ระวัง <coughs> เรื่องสุขภาพ เชื้อโรค ที่กำลัง ระบาดอยู่ในขณะนี้ต้องระวังนะคะ มาดูกันต่อ มีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เข้ามาเลือกกองที่1บ้างThree of Cup <coughs> Three of Cup มันจะเป็นในเรื่องของ <coughs> การเฉลิมฉลองเนาะ การสังสรรค์เฉลิมฉลอง การ <coughs> มีเพื่อน มีหุ้นส่วน มีคนที่จะเข้ามา ร่วมมือ ร่วมแรง ในการทำงานหรือว่าบางทีอาจจะได้เจอกับ คนที่เข้ามาทำให้แบบ พัฒนาไปในเรื่องของงานที่ดีขึ้นนะเนาะเป็นลักษณะของการ เฉลิมฉลองยินดีนั่นแหละหรือการที่จะมีความสุข ช่วงนี้เนาะช่วงเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี้ย หรืออาจจะมีคนที่เข้ามาผลักดัน เรา ในเรื่องของความสำเร็จน่ะ หรือใครที่ มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองแต่งงานเนาะมันเป็นไพ่ลักษณะของความสุขและการเฉลิมฉลองอ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ดีจัง หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคิดมากอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเราว่า อย่าคิดมากเลยมันมีสิ่งดีๆเรื่องดีๆของการเฉลิมฉลองเข้ามาเนาะช่วงนี้นะ ใครที่ มีคู่อาจจะได้มั่นหมายแต่งงานด้วยนะ มาดูกันต่อ King of Wands King of Wands เป็นลักษณะของการประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเนาะ ในเรื่องของงานไม่ต้องกลัวนี่เป็นลักษณะของธาตุไฟอีกแล้วเนาะ ไพ่ <coughs> ไม้ ลักษณะของคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมาด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจอ่ะเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ในเรื่องของการงานนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา คือ ถ้า ไม้มันเป็นลักษณะของธาตุไฟใช่ไหมเมษสิงห์ธนูเป็นคนเนี่ยคนที่จะเข้ามาเนี่ยหรืออีกในหนึ่งคนที่จะเข้ามาให้เราได้รับการเฉลิมฉลองเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของคนที่รูปร่างหน้าตาดี ออกไปในทางฝรั่งฝรั่งหน่อยเนาะ ในโซนยุโรปประมาณนั้นเนาะ ใครที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการ งานจะดีงานจะประสบความสำเร็จ คนโสดมีเกณฑ์ได้แต่งงานกับคนต่างชาติด้วยนะถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่ออีกใบหนึ่ง ช่วงนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคุณคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองสำรับที่หนึ่งนี้นะคะTemperance Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะ ช่วงนี้เขาอยากให้เรา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับสมดุลในเรื่องของภาวะจิตใจและในเรื่องของ การทำงานมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์โยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทาง ใครที่ได้รับไพ่ใบนี้เนาะ เนี่ยมันมีเกณฑ์จะได้รับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงาน แต่มันจะดีขึ้นนะคะงานจะดีขึ้นงานจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ดีขึ้น คนมีคู่จะได้แต่งงานจะได้เฉลิมฉลอง แต่ให้ระวังเรื่อง กินดื่มเที่ยวเยอะระวังเรื่องสุขภาพหน่อยเนาะ ช่วงนี้เนาะเราอ่านได้ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งต่อไปเราจะมา อ่านไพ่คนที่เลือกกองที่สองนะ กองที่สองคือสำรับนี้นะ เราจะมาดูตัวตนของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองกันว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมที่เข้ามาดูการอ่านไพ่ของเรานะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ใบแรก ว้าว เป็น Devil The Devil หมายถึงอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ปิดบังซ่อนเร้น หรืออาจจะเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา หรือมีเรื่องแบบเขาเป็นลักษณะของการลุ่มหลงอ่ะ ลุ่มหลงเนี่ยในเรื่อง กามอารมณ์อะไรประมาณนั้นเนาะ มาดูต่อไป ว้าว Seven of Cups Seven of Cups เป็นลักษณะของการที่คิดเยอะคิดมากคิดมโน หรือเป็นลักษณะของการขอพรก็ได้นะ หรือมีสิ่งที่คิดอยู่ในใจเยอะมีสิ่งเนี่ยเราคิดเอาไว้หลากหลายทางเลย มันมีหลายทางเลือกเลยที่เรากำลังคิดอยู่ในใจนะ มาดูกันต่อ ว้าว Eight of Wands Eight of Wands เป็นอะไรที่ การติดต่อออนไลน์ก็ได้นะ การสื่อสาร ใครที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์เนี่ย ธุรกิจกำลังจะประสบความสำเร็จด้วยความรวดเร็ว มันเป็นอะไรที่พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเงินที่ดีขึ้น ความรักเนี่ยจะได้เจอรักที่พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็ว การงานก็จะ พุ่งเข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับประเภทออนไลน์เนี่ยกำลังจะ ดีส่งผลดีในเรื่องนั้นนะคะ มาดูกันต่อ งานประสบความสำเร็จ คนที่ ทำงาน มีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ย มันเป็นลักษณะของ การ มันเป็นเหมือนบ้านนะ มันเป็นเหมือนกิจการเล็กๆที่เราทำขึ้นเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ ใครที่ มีกิจการมีงานเป็นของตัวเองเนี่ย กำลังจะประสบความสำเร็จ หรืออีกในนึงเนี่ย มันมีความรักที่กำลังจะพุ่งเข้ามา แล้วเขาจะเหมือนแบบ ได้มั่นหมาย ได้แต่งงาน ได้มีครอบครัว มันเป็นลักษณะของการสร้างบ้าน การมีครอบครัวนะคะ Four of Wands เนาะ มาดูอีกใบหนึ่ง ตัวตนของคุณ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง คนที่เลือกไพ่ใบที่สองรับที่สอง ว้าว Five of Swords มันเป็นลักษณะของการหวาดระแวงอะ <coughs> การ สู้รบ การ มีสิ่งที่ให้ต้อง ฝ่าฟันน่ะ มันเป็นอุปสรรคปัญหานะ อุปสรรคปัญหาให้ต้องฝ่าฟันในช่วงนี้นะคะ มาดูอีก ไม่ใช่ มาดูอีก มาดูกันว่า เดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้น มีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นการงานการเงิน และในเรื่องของความรักมาดู กันนะคนที่เลือกกองที่2นี้นะคะ ใบแรก โอ้ King of Pentacles เงิน มาเป็น King เหรียญมาเลยอะ่ะ เป็นลักษณะของความมั่งคั่ง มั่นคงในเรื่องของเงิน ลักษณะของ King เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ วางแผนการเงินได้ดี เก็บเงินเก่ง คือแบบเก็บเอาไว้อะไม่ยอมใช้จ่ายอะไรง่ายๆหรอก เขาเป็นคนลักษณะที่ ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ <coughs> ขี้เหนียวด้วยล่ะ ถึงได้เก็บเงินเก่งเนาะ มาดูกันต่อ <coughs> พอพูดเยอะเสียงก็จะแหบเนาะ ขอโทษนะคะ มาดูจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคุณ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก ดูซิมันจะมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ไหม มา ว้าว เฉลิมฉลอง เหมือนสำรับเมื่อกี้เลย สำรับแรกเมื่อกี้ก็เกิดการเฉลิมฉลองเหมือนกันเนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน มีคนจะเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนเราในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรัก ใครที่มีคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานนะ ว้าว ดูสิ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มีเรื่องใดมาดูสิ การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย Two of Wands มันเป็นลักษณะของการสองจิตสองใจ คิดมาก คิดไม่ตก คิดกังวล มันมีสองทางให้เลือกอะตอนนี้นะ เนี่ย ลังเล มันเป็นลักษณะของคนที่ลังเล ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกทางไหนดี มาดูกันต่อ สิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่คนที่เข้ามาเลือกกองที่2นี้นะคะ โอ้ The World เลือกดีๆเถอะมันจะดีมากเลยอะ The World มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นไพ่ของคนที่ คิดบวก คิดแง่ดี เนี่ย The World มันเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จสมบูรณ์แบบอะเนาะ หมายถึงการเดินทางต่างประเทศด้วยก็ได้ ใครที่มีเกณฑ์ที่จะ ท่องเที่ยวหรือเดินทางเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ได้ไปต่างประเทศ นักเรียนนักศึกษาอาจจะได้ทุน ได้รับการศึกษา ได้รับทุนที่จะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็ได้ หรืออีกในหนึ่ง ใครที่เป็นโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับชาวต่างชาตินะ ว้าว อีกใบหนึ่ง สิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณกองที่2 การงานการเงินและในเรื่องของความรัก ขอปาฏิหาริย์ดีๆหน่อย เกิดขึ้นกับคุณกองที่2 King of Wands เป็นลักษณะของคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ เนี่ยมีการเฉลิมฉลอง มี The World เข้ามาแล้ว ยังเป็น King of Wands อีก เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า King คือพระราชาเนาะ พระราชาที่แบบเหมือนแบบทำงานมาด้วยความตั้งใจอะ เขาทำมาด้วยความ การตั้งใจด้วยความเต็มที่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงาน การเป็นเจ้านายตนเอง การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย งานที่ทำจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลย เป็นลักษณะของธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ลักษณะของไพ่ไม้นะคะ ช่วงนี้ มี คือลักษณะของคิงเนี่ย เขาเป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีอุดมการณ์ในการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ ลักษณะของเขาเนี่ย <coughs> เป็นลักษณะของคนที่มีอัธยาศัยดีเนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย อัธยาศัยดี มีเสน่ห์ มีอารมณ์ขัน มีน้ำใจ เป็นคนที่มีจิต เป็นคนที่ใจกว้างอ่ะ คนใครที่เป็นโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับชาวต่างชาติเนี่ย The World ก็ชาวต่างชาติ ลักษณะของ King of Wands ก็เป็นลักษณะของชาวต่างชาติเหมือนกันนะ ไปในทางยุโรปนะ ไปทางฝรั่ง ฝรั่งรูปหล่อหน้าตาดีเลยล่ะ คนนี้อายุประมาณ 40-50 ปีขึ้นไป ใครที่ ติดต่อค้าขายเกี่ยวกับทางต่างประเทศเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลในทางที่ดี เนี่ย ดูสิ สองใบมันขึ้นมาติดกันเนี่ย ติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศ ดี เนี่ย ใครที่ กำลัง อยู่ใน ออนไลน์อ่ะ อยู่ในธุรกิจออนไลน์อ่ะ ในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะดี เพราะว่ามันจะส่งเสริมเราไป เด่นโด่งดังในถึงต่างชาติต่างประเทศเลยอ่ะ ดูสิ เนาะ ไพ่ใบที่สอง สำรับที่2เราอ่านได้อย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมการอ่านไพ่ของ Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตาม ใครที่ยังไม่กดติดตามเรารบกวนกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ